โบ๊ท ไปฉาย
เขาจะไม่นั่งกินกับใครเพราะเขาเมาแล้วขาวคนอื่นไม่กิน ด้วยแต่นั่งแต่ก็นั่งอยู่ตรงนี้นะเกียร์ผมออกก็นั่งตรงนี้
อันนี้รองเท้าเขา
ใช่รองเท้าเขาแหละครับรองเท้าเขา
ไป ต้องดูอ่ะพี่เพราะว่าผมไป วิทยา
คุณมีให้กินแล้วขาวเขา ก็นั่งกินเหล้าวันไหนครับนั่งอยู่โต๊ะในกระป๋องดำๆ ประมาณ6:30นะ6:30หรือทุ่มประมาณนี้ ไม่กินผมไม่กินผมเหล้าขาวผมไม่กินผมไปนั่งกินเหล้าบ้านไอ้นี่เขาเพชร นั่งอยู่ ครับ กลับมามีคนโทรแจ้งมีญาติแจ้งว่า ชื่อตะเถียนล้มตาย
พี่ตอนที่พี่เห็นเขามีชีวิตอ่ะ มันเทนเบนช่วงกี่นาทีอ่ะ
ผมออกไปประมาณ6:30หรือทุ่มประมาณนี้ครับ
ครับแล้วหลังจากนั้นพี่รับแจ้งกี่โมง
รับแจ้งก็ประมาณ
เมื่อกี้ประมาณ
เอง
ไม่ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้นะ
ไม่ถึงจะที่รับแจ้งนะครับ
ไม่ตอนที่นั่งกินกัน
ประมาณ20 นาทีได้
20 นาทีเขาตายเลยหลังจากที่พี่เห็นแป๊บเดียวนะ
เห็นนอนแล้ว
ครับ นี่เป็นเพื่อนเหรอพี่
ไม่ใช่ครับ
อันนี้อยู่ด้วยกันนะคุยไม่รู้เรื่อง
ไอ้เจ้านั่งอยู่นั่นแหละ
คนนี้ที่เคยมาที่สายการ
ครับครับ
พักบ้านผมมันเมาทั้งวันนี้เนี่ย
ครับ
สวยสวยสวย สวยงามมาก สวยงามมาก แป๊บเดียว
อย่าดื้ออย่าดื้อ
จะซื้อให้ใหม่
อ๋อเราขาว ไหน
ไม่ใช่เลือดไม่ใช่เลือด
มึงก็ต้อง
สี
ดีพอ
ที่นู้นตอนไหม
สติ๊กเกอร์
ตอนนี้เปิด นี่1 2
ใช่ ได้เบอร์สวยเนาะ
ขึ้น
ยืนขึ้น
ไปตรวจที่กระต๊อบเขาเลย
กินคนเดียว
กินเหล้าคนเดียวประจำ เร็ว คนนั้นพูดไม่รู้เรื่องครับ คือสองคนเนี้ยเขามาอาศัยอยู่บ้านผมเป็นประมาณ10 ปีแล้ว แล้วก็ขี้เมาอย่างนี้ตลอดครับตลอด คนนั้นถ้าเมาแล้วก็คุยไม่รู้เรื่องเลย แต่เมื่อกี้ตอนผมไปเขานอนอยู่
ขวดเหล้า ใคร คือ พี่เลิกงานกลับมากี่โมง
ผมเลิกงานกลับมา2 วันผมเลิกงานมา6:30
6:30
ประมาณทุ่มหนึ่ง
6:30ทุ่มตายออกไปตอนกี่โมงนะไป4 โมง
ไป4 โมงแล้วเข้ามา
เข้ามานี่กี่โมง
เข้ามานี่ประมาณ เข้ามานี่4 โมง 4 โมง5 โมง5 โมงกว่าพี่5 โมงครึ่ง